ครับทุกคน เราก็อยู่ช่องเดิมเลย
เออมึงถ่ายมึงกล้อง
นี่คือ EP 4 ซึ่งผมต้องตัดต่ออีกนานเลยครับ
แล้วก็ กัด
นะครับผมขอ
กลับสลับกล้องมานำหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูนำหน้า หรือว่า
ไม่ต้องนำหน้ากูต้องนำหน้า
เดี๋ยวกูถ่ายแบบนี้ไม่กูจะก็จะถ่ายแบบนี้ เมื่อถ่ายแบบนี้
เมื่อครั้ง มึงต้องหันไปทางกูตลอดนะ
จัดมา ไปเลย
ลุงตู่ขอให้โง่โง่
เฮ้ยไอ้เฟยพี่อัดคลิปอยู่
เฮ้ยอันนี้พี่ลองไปให้เด็กดู
เออ แล้วคนที่ขี่ล้อเดียวเขาส่งตัวไงวะ งง
เราต้องยกล้อ เราจะปั่นกันแค่นี้
ยาว ยาว
ทำหนัง
ดูนั่งถ่ายดีกว่า มึงปวดขา
กดให้ด้วยใช่ไหมเราไม่ต้องหันกล้องตามมา เราต้องบอกด้วยดิมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 วิว
แต่เป็นกำแพง
เอ้ยเอ้ยไปใส่เสียงอะไปใส่เสียง ตึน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 ตึง
ไม่เคยทำสิ
ถือเองไหม ก็ถ่ายวอล์ก หันกล้องหลังมา
สวัสดีครับเราวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันต่อ หลังจาก คลิปที่แล้วชน แต่ว่าเราเนี้ยตัดกล้องมาตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเราจะ ไม่ได้ให้ดูฉากเมื่อกี้นะครับ แล้วผมก็ต้องไปตัดอีกนานเลยนะครับทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะรถไถรถไถรถไถ ครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ มันจะ จบแล้วนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายวอล์กอะไรเนี่ย
เจอกันแค่นี้นะครับ
กูต้องไปตัด
ไป เราเจ้าของช่องนะ ซึ่งเราเจ้า
แล้วผมไปตากล้องนะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
นี่ ล่าสุดตัก
เดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวกูถือให้
พูดแล้วกูจะ คนผมบินได้ครับ
ไอ้กัสไอ้กัส
ผมบอกเลยผมบินได้ของแท้
ไอ้กัสเอากล้องมาเอากล้องมาเอากล้องมากล้องกู ตอนนี้เราก็หยุดช่องเขาแล้วนะครับผมเราจะไปถ่าย vlog ชิวๆกับเรากันนะครับผม
เอ้ย
กูผิด
นะครับเราก็จะ ติดบ้า
กัน
โอ้ย โอ้ย
เอาโทรศัพท์ไอ้การกินข้าวหมด
กิน
โทรศัพท์
แล้วก็กลับมาอยู่แค่นี้ แล้วก็จบไปเพียงเท่า